Bitcoin กลับมายืน 22,000 ดอลลาร์ได้แล้ว นี่คือขาขึ้นที่แท้จริงใช่ไหม แต่ผมตกรถทำยังไงดี ขอรถมารับด่วนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin และ ethereum เนาะ มาวางแผนการเทรด และมาฟังมุมมองต่างๆในคลิปนี้ ไปติดตามกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 18 เดือน 7 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin แล้วก็ ethereum เนาะที่มีการปรับตัวมาอย่างรุนแรงนะครับ ใครที่ได้กำไรจากการเทรดเนี่ยก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยเนาะ แต่ก็อย่าลืมนะครับผมฝาก Bybit ไว้ด้วย ใครที่เทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ยเพื่อจะได้รับฟรี 25 USDT แต่ต้องโอนเงินเข้ามาเทรดกันด้วยนะครับสิทธิพิเศษนี้ยังมีสิทธิ์อยู่นะเพื่อนรีบเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมนี้กันนะครับ แล้วก็ผมก็เทรดที่ Bybit เช่นเดียวกัน แหมก็ยังติดลบอยู่เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกราฟกันเนาะ ใครมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเรามาดูที่ total market cap กันก่อน ซึ่งผมมองว่าการที่ Bitcoin มีการกลับตัวได้หรือ crypto มีการปรับตัวได้เนี่ย สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งต้องมาจากเงินก่อน ซึ่งเงินตลาดมีการปรับตัว และสามารถรับอยู่บริเวณเส้น MA 200 ใน Time Frame Week ซึ่งถือว่ามี action ในการกลับตัวได้สวยงามนะ ทั้งในส่วนของ Stochastic เริ่มมีการปรับตัวแล้ว MACD ก็ใกล้ที่จะตัดกันแล้ว ฉะนั้นแล้ว crypto ในภาพรวมมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งในภาพระยะกลางเนี่ยเป็นไปได้ จากการที่ Sto กำลังปรับตัวจากโซน oversold และ MACD ใกล้ที่จะตัดกันบวกกับ RSI ที่จะเบรกเหนือโมเมนตัมแล้วนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ พร้อมทั้งการรับอยู่บริเวณเส้น MA 200 ใน Time Frame Week แต่อันนี้ crypto ตัวไหนเนี่ยจะปรับตัวเนี่ยเราก็ต้องไปดูในภาพยิบย่อยกันต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งแล้วทำไม cryptocurrency ของเราเนี่ยถึงมีการปรับตัวได้อย่างหนึ่งก็มาจากที่ Dollar Index เนี่ยใน Time Frame เล็กก็คือ Time Frame Day มีการปรับตัวลดลงมา test แนวรับสำคัญจากการ break wedge ออกไปนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าหากการ break wedge ออกไปแบบนี้ แล้วเขายังสามารถ sideway รับอยู่บริเวณแนวรับสำคัญแบบนี้ ผมมองว่าเขายังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปอีกรอบนึง ซึ่งจะทำ high สูงกว่าเดิม แต่โมเมนตัม RSI เนี่ยน่าจะต่ำลง กลายเป็น bearish divergence และจุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดกลับตัวจริงๆ ของ Dollar Index ซะมากกว่าผมมองมุมนี้นะ ซึ่งในช่วงสิ้นเดือนนี้เนี่ยจะมีการประกาศเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วยนั่นเอง น่าจะมีความผันผวนต่อจากนี้เนาะ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าในช่วงกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยน่าจะมีความผันผวนที่สูงมากยิ่งขึ้น และพอมาดู BTC Dominance เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า BTC Dominance เนี่ยมีการปรับตัวลดลงและหลุดจากแนวรับสำคัญลงมาเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นแล้วเอาคอยหลายๆเหรียญเนี่ยอาจจะมีการวิ่งได้ดีกว่า Bitcoin นั่นเองสำหรับใครที่อยากจะเทรดช่วงนี้ เนื่องจากจะมีโอกาสที่ Bitcoin Dominance เนี่ยจะปรับตัวลดลงต่อมาหาแนวรับสำคัญช่วงนี้ และแนวรับถัดไปเนี่ยก็อยู่ช่วงนี้เลยทีเดียวแสดงว่า BTC Dominance เนี่ยอยู่ในขาลงหรือ จะทำให้เอาคอยหลายๆเหรียญเนี่ยมีโอกาสปรับตัวสูงหรือวิ่งได้อย่างหวือหวามากกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดู Bitcoin กันเลย ซึ่งในภาพ Time Frame Daily เนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่า RSI เนี่ยมีโอกาสจะเบรกหลุดร่วงจากโมเมนตัมแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับในช่วงการปิดแท่งปรากฏว่า RSI ในช่วงของเมื่อวานเนี่ยเหมือนจะปรับตัวลงมาแล้วนะ แต่วันนี้มีแรงซื้อเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นแรง FOMO อะไรบางอย่างทำให้ RSI เนี่ยสามารถเบรกเหนือโซน 50 ออกไปได้ที่ในช่วงตรงนี้เนี่ย RSI เนี่ยไม่เคยเบรกโซน 50 ไปเลยเกิดเป็น double bottom กลายเป็นเหมือนช่วงนี้เกิดขึ้น แต่อย่างนี้เนี่ยผมมองว่าการที่ Bitcoin จะปรับตัวจริงๆเนี่ยหรือจะกลับตัวแล้วจริงๆเนี่ยผมมองว่าจะต้องเบรกปลายไส้เทียนตรงนี้ไปให้ได้นะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังคงมีการทิ้งไส้เทียนไว้เหมือนเดิม แต่ต้องบอกว่าถ้าใครมองว่าการเบรกเพียงแค่ช่วงนี้เนี่ย ก็เป็นการปิดแท่งเหนือแล้วมั้งนะครับเป็นเพียงแค่การเบรกแล้วมั้ง ถ้าใครมองตรงนี้มันก็ไม่ผิดเนาะผมจะมองจากการเกิด Triple Bottom นะครับก็คือจุดนี้มีโอกาสนะที่ Bitcoin จะไป test ปลายไส้เทียนช่วงนี้เลย จะอยู่ที่โซนประมาณ 25,400 ดอลลาร์โดยประมาณ มีโอกาสมาก ถ้าหากใครมองเป็นมุมมองของการเบรกนะ ซึ่งแท่งนี้ก็ต้องรอปิดแท่งกันอยู่ดีนะครับ เพราะว่า MACD ใน Time Frame Daily เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์แต่ volume เนี่ยค่อนข้างน้อยมานิดนึงเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องรอการ confirm การ break ช่วงปลายไส้เทียนตรงนี้ไปให้ได้ก่อนเนาะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะไปวางแผนนะ แต่ผมมองว่าเริ่มมีแนวโน้มการปรับตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น เพียงแค่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องระวังสำหรับใครที่ยังมองเป็น bear flag ซึ่งมันก็ยังมีโอกาสที่จะเป็น bear flag ได้อยู่ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากการเกิด bear flag เนี่ยมันเป็นการร่วงลงมาเห็นไหมครับ ขึ้นไป test แนวต้านสำคัญของ trend line ลงมา test ด้านล่างสุด ขึ้นไปบนสุด ลงมา test ล่างสุด ไอ้ตรงนี้ก็เป็นไปได้ที่จะขึ้นไป test บนสุด จะอยู่ที่ช่วงโซน 23,000เนี่ยแต่ขณะเดียวกันในช่วงของแต่ละวันเกิดขึ้นเนี่ยมีโอกาสปรับลดลงมาได้ต่อนะครับ จะทำให้ time frame week เนี่ยสุดท้าย Bitcoin ดันไม่ได้ปิดเหนือเส้น MA 200 ใน time frame week ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะอยู่ที่โซนประมาณ 22,800 ดอลลาร์ คือจะต้องปิดให้ได้ในช่วงวันจันทร์หน้านะครับ ถึงจะเป็นแนวโน้มการเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หรือเข้าสู่โซนจุดต่ำสุดแล้วเตรียมจะกลับตัวแล้วได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องรอ confirm ถึงสัปดาห์หน้าเลยทีเดียว แต่ถ้าหากใครมองว่าน่าจะกลับตัวได้จริงๆ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้มองเป็น bear flag ผมมองเป็นเพียงแค่การ sideway ปกติครับแอดจริงๆ ก็ไม่ได้มีอะไร ถ้าหากปิดแท่งแบบนี้ ก็คืออาจจะเป็นการเบรกเรียบร้อยแล้วอยู่ที่มุมมอง หรือบางคนอาจจะมองว่าจะรอเบรกปลายไส้เทียนช่วงนี้ ก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ผมเองเนี่ยจะรอเขา confirm การปิดเหนือ 22,500 ให้ได้ก่อนนั่นเอง อาจจะแพงหน่อย แต่รอปลอดภัยดีกว่านะครับ เนื่องจากผมมองว่าเขาจะต้องมีการพักตัวมาสักรอบหนึ่งนั่นเอง แต่ถึงจะตกรถไม่เป็นไรนะ ถึง Bitcoin จะพุ่งขึ้นไปถึงตรงนี้เลยไม่เป็นไร ผมก็มองว่าเดี๋ยวรอการพักตัวของเขาก่อนก็ได้ เพราะว่าในภาพ long term เนี่ย ตรงนี้ก็ยังสู่อยู่ในช่วงโซนจุดต่ำสุดอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อไปถ้าเรามาตี trend line แนวต้านสำคัญเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า Bitcoin เนี่ยวิ่งเป็น channel แบบนี้ขึ้นลงขึ้นลง อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ใกล้ที่จะเบรกมากพอสมควรแล้ว แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ถ้าหากใครรับความเสี่ยงได้น้อย ก็แค่รอการเบรกออกไปก่อน และรอเขาพักตัวก่อนก็ได้ ก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมครับ สรุปมุมมองขาลง ผมก็ยังคงมองว่าในสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสลดร่วงลงมาได้อยู่ เพราะว่าถ้าเรามาดูสำหรับเส้น MA 200 ใน Time Frame Week เนี่ย เห็นไหมครับว่าปลายไส้เทียนเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นการขึ้นมา test พอดี ใกล้เคียงกับ ไส้เทียนก่อนหน้านี้พอดีที่ผมบอกว่าเราควรต้องเบรกไปให้ได้ก่อนนะครับ เพียงแค่ว่าแนวโน้มในภาพรวมเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นแค่นั้นเอง แต่จะผ่านไปได้ไหมเนี่ยผมไม่สามารถตอบได้เนาะก็รอเพียงแค่การ confirm แค่นั้นเองนะครับ ถ้าสามารถเบรกได้ ผมจะมองว่า Bitcoin จะกลับตัวในภาพ long term ได้ แต่ใครที่ได้เข้าซื้อ พิจารณาเข้าเทรดไปตั้งแต่ช่วงโซน 18,000 19,000 อะไรเงี้ย ผมก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยเนาะ ซึ่งอย่างที่เคยได้พูดไปนะครับว่า PI Cycle Bottom เนี่ย คือมันมีการบ่งบอกว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดแล้วนั่นเอง ก็อยู่ที่ใครจะพิจารณาแบบไหน หรือแม้กระทั่ง MACD ใน Time Frame 3 Day เขาได้เกิดการตัดกัน ก็ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยเกิดการปรับตัวขึ้นไปนั่นเอง อันนี้ก็อยู่ที่การรับความเสี่ยงของเพื่อนๆแต่ละคนนั่นเองครับ เพียงแค่ว่าก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยเนาะ ใครที่ได้เข้าเทรดหรือเข้าซื้อทันช่วงเวลาที่ต่ำๆก็ดีใจกับเพื่อนทุกคนเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆผมก็ฝาก Bybit ไว้ด้วยนะครับ ใครที่เทรดที่ Bybit เพื่อนๆจะได้รับฟรี 25 USDT ถ้าใช้รหัสแนะนำของผมเพื่อนๆไปเทรดกันได้เลย และใครสนใจที่จะให้การสนับสนุนผมเนี่ย ผมจะวางแผนเทรดรวมถึงอัปเดต Signal ไว้ในชุมชน แต่ผมไม่ได้การันตีกันไปนะครับ ผมเพียงแค่วางแผนเทรดและแชร์มุมมองส่วนตัวของผม และข้อมูลที่สำคัญไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ ใครสนใจเดือนละ 300 บาท ถ้าไม่คุ้มก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกต่อก็ได้นะครับ โอเคที่สำคัญเลยครับเพื่อนๆ Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การขึ้นมา test เส้น MA 200 ใน Time Frame Week ก็ได้ ซึ่งราคาอยู่ที่ 22,850 ดอลลาร์ จะต้องเบรกและปิดแท่ง confirm ให้ได้นะครับภายในช่วงวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้ และในช่วงอาทิตย์นี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยให้เพื่อนๆระมัดระวังถึงความผันผวนจากการประชุมของเฟดไว้ให้ดีๆ ราคาอาจจะมีการสวิงแบบรุนแรงได้ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องระวังนะครับ และสิ่งสำคัญเลยก็คือทำไมผมถึงต้องบอกให้ระวัง เนื่องจาก leverage ratio ในช่วงนี้มีการปรับตัวสูงขึ้นมากๆ ซึ่งในอดีตเนี่ยถ้า leverage ratio เข้าสู่ช่วงนี้ รวมถึง open interest เนี่ยหมายความว่ามีคนใช้ leverage ค่อนข้างสูงในการเทรด หรือเพื่อนๆอาจจะมั่นใจในการว่า Bitcoin จะปรับตัวมากจนเกินไปทำให้ funding rate มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วย ฉะนั้นแล้วเราระมัดระวังในการล้าง liquidate ไว้ให้ดีๆ เนื่องจากในช่วงนี้นะครับ มีการล้าง leverage เกิดขึ้น และทำให้ราคาเนี่ยร่วงยับยับเลยทีเดียว จาก 22,000เนี่ยร่วงลงมาถึง 18,000 เลย ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ เนื่องจากผมย้ำแล้วว่าจะมีการประชุมของเฟดเกิดขึ้น และก็ถ้าหากใครมองว่า Bitcoin ช่วงนี้อยู่จุดต่ำสุดแล้วจริงๆ ก็ต้องบอกได้ว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนื่องจาก PI Cycle Bottom และก็ PI Cycle Low เองบอกว่าตรงนี้เข้าสู่โซนจุดต่ำสุดแล้ว ถ้าเพื่อนๆใครวางแผนเทรดในภาพ spot เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า คุ้มเสี่ยงมากๆนะครับเนื่องจากมีความเสี่ยงที่ต่ำนั่นเองเนาะและสิ่งสำคัญเลยครับ ethereum เนี่ยใครมองเป็นการลง A B C อันนี้จบขา C เรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะปรับตัวขึ้นไปแล้วหรือเปล่า ผมจะมองไปในภาพ short term เนี่ยประมาณ 1,700 ดอลลาร์เนี่ยเป็นไปได้นะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อ ผมหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมไปเหาฉลามที่คอยมากับผม แล้วก็กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ